ต่อไปนี้ผมจะคุยกับท่านเรื่องเบาๆสักนิดหนึ่ง เป็นเรื่องความสามารถของคนไทย ในภาวะที่ประเทศไทยกำลังถอยหลังจากระบบปกครอง ในภาวะที่ประเทศไทยระบบการเมืองกำลังเลวร้าย อำนาจเผด็จการได้ไปปิดกั้น ความคิดริเริ่ม ของประชาชนโดยเฉพาะความคิดเสรีภาพทางความคิด ในการเสนอความคิด พูดความจริงก็เจอหนึ่งหนึ่งสอง ถ้าใครจะบอกเอาเจอเฉพาะหนึ่งหนึ่งสองคนอื่นเขาไม่เกี่ยวไม่จริงนะครับวันนี้ความหวาดกลัวมันมีไปหมด เรื่องราวที่เห็นมันตำตา เอางบประมาณแผ่นดินภาษีของประชาชนไปสนับสนุนการเลี้ยงหมาของคนในวัง หนึ่งร้อยเก้าล้านก็พูดไม่ได้ เจออีกหนึ่งร้อยเจ็ดล้าน ไปเลี้ยงม้า ของสิริวัณวลี เอาม้าขึ้นเครื่องบินไปฝรั่งเศสไปกลับไปกลับหลายรอบแล้วเอามาฝึกแข่งในสนามที่จะไปแข่งเขาที่ ที่ฝรั่งเศส ทำเป็นว่าเล่นเหมือนกับเงินเป็นกระดาษ ที่ไม่มีค่าใช้อะไรก็ได้หมด พูดก็ไม่ได้ สิ่งเหล่านี้มันกลายเป็นอาณาจักรแห่งความกลัวเห็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องก็พูดไม่ได้ ผมบอกว่า นี่คือปัญหาใหญ่ของประเทศ ที่กำลัง สร้าง ให้ความรู้สึกของผู้คนนี้หวาดวิตกกังวลไปหมด ลองดูภาพเหล่านี้ที่ผมจะให้ท่านดู เราเคยเห็นไหมครับ ขบวนเสด็จในสมัยรัชกาลที่เก้า การรับเสด็จรัชกาลที่เก้าในแผ่นดินเก่าๆเคยมีถึงขนาดนี้ไหมครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องตัดหัวเกลียน เอาไม่เป็นไร เขาก็ถามออกมายุ่งอะไรกับกระบาลเขาก็เป็นเรื่องระเบียบวินัยเอาก็ว่าไป แต่ว่าตำรวจทั้งหลาย <coughs> ในประเทศไทย การรับเสด็จ กษัตริย์ราชินีและนาง เ เจ้าคุณพระสินีนาถทั้งหลายในขบวนเสด็จ ตำรวจต้อง รับเสด็จเป็นขบวนแถวด้วยกันนั่งพับเพียบอย่างนี้ท่านเคยเห็นเหรอ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรแห่งความกลัวเป็นส่วนหนึ่งของการถอยหลัง ระบบการเมืองที่ถอยหลังหนักขึ้นไหมการระบบชนชั้นหนักขึ้นไหมการกดขี่ประชาชนก็เจ้าหน้าที่เขายังกดขี่อย่างนี้แล้วประชาชนเหลืออะไรครับ ท่านเห็นแถวเดียวท่านจะคิดว่าเอ๊ะมันเป็นการแสดงละมั้งสุนัย อีกชุดหนึ่งครับ รับเสด็จหลายที่แล้วครับต้องนั่งกันอย่างนี้เขาเขาก็เลยถ่ายมา ส่งข่าวกันมา ผมว่าลึกๆตำรวจเขาก็ไม่ชอบใจครับ กูก็ถูกกดขี่เหลือกำลังก็ถ่ายกัน แล้วเมื่อกี้ท่านเห็นนะสองแถว นี่ก็เป็นอีกรูปหนึ่ง เจ้านายต้องมาตรวจด้วยนะครับ มึงนั่งให้พับเพียบเรียบร้อยนะ ทหารก็อยู่ในกฎเกณฑ์เดียวกันนะครับ ทำวันทยาหัตถ์ ขบวนรถเสด็จมาก็ต้องคุกเข่าครับในโลกนี้เขาไม่มีฮะเพิ่งสร้างขึ้นใหม่ในรัชกาลที่สิบ แล้วเวลาท่านเสด็จมาซักซ้อมให้พร้อมกันกราบ ผมว่าภาพเหล่านี้มัน มันเหลืออดเหลือทนนะ แต่ถ้าใครจะทนได้ก็ทนไป แต่ผมคนหนึ่งที่เห็นว่าเรื่องอย่างนี้ เราต้องเอามาพูดกันว่าบ้านเมืองมันกำลังถอยหลัง แล้วเรื่องที่เราจะไปส่งเสริมการศึกษาให้เด็กมีความคิดอิสระ มีความคิดริเริ่มกล้าหาญทางความคิดมันจะเป็นไปได้ยังไงก็ติดตารางหมดกล้าหาญทางความคิด แม้การเมืองระบบจะล้าหลังอย่างนั้น ยังมีสิ่งที่ คนไทยเนี่ยยังแหวกวงล้อมไปได้ในโลกโลกาภิวัตน์ นี่คือสิ่งที่ ผมบอกวันนี้เบาๆหน่อยเดี๋ยวท่านบอกเอ๊ะเบาอะไรวันนี้เริ่มต้นก็อย่างนี้ จะชวนท่านมาดูหนังครับ ลายา and the Last Dragon หนังการ์ตูนของวอลต์ดิสนีย์ กำลังลงลงในประเทศไทย ฉายทั่วโลก ผมจะคุยกับท่านถึงเรื่องหนัง แต่ไม่ใช่หนังที่ <coughs> ผมจะให้ท่านดู <coughs> เอามาดูเพราะเอามาดูไม่ได้ลิขสิทธิ์เขา แต่กำลังจะบอกกับท่านว่า หนังเรื่องนี้มันสะท้อนให้เห็นว่า เรากำลังอยู่กับในโลก globalization แล้ว เรื่องราว ที่ชีวิตเราอยู่กับโลกาภิวัตน์ ถ้าเราไม่ปรับปรุงประเทศของเราให้เจริญก้าวหน้า เราดึงประเทศให้ถอยหลัง ความคิดริเริ่มก็ไม่มี เราจะเป็นเหยื่อของโลก วอลต์ดิสนีย์เขาเอาเรื่องราวของเมืองไทยไปเขียนเป็นการ์ตูนแล้ว เรื่องราวนางเอกก็ใส่ชุดตะเบงมาน ผมจะให้ภาพท่านดูไปเรื่อยๆ เรื่องรายากับมังกร เป็นสัญลักษณ์ของคนไทย ในขณะใส่หมวกเหมือนกับเวียดนามเป็นสัญลักษณ์ของเวียดนามเรื่องราวคล้ายบาหลีเรื่องราวต่างๆเป็นเรื่องของอาเซียนนะครับ ความฉลาดของประเทศที่เจริญแล้วประเทศที่มีเสรีภาพเขาก็สร้างหนังมาดูสตังคุณนะ ใครก็อยากไปดูทั้งนั้น เพราะเรื่องราวในเรื่องนี้ทั้งหมด มันเหมือนประเทศในอาเซียนเลยครับ มีทั้งเวียดนามมีทั้งลาวมีทั้งไทยไทยชุดตะเบงมานมีทั้งอินโดนีเซียมีทั้งฟิลิปปินส์ มีพม่าหรือเปล่าไม่รู้กำลังรบกันอยู่พอดี เออดิสนีย์แหละอาจจะไม่ชอบ <laughs> นะ เขาเก็บรายละเอียดของอาเซียนไปรวมอยู่ในหนังของเขา ก็แน่นอนฮะคนก็ต้องดูแน่นอนแล้วเพราะมันสนุกนี่ มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรา มู่หลาน ก็เคยเป็นตัวละครของจีน ที่แน่นอนจีนนี่ใหญ่ ตลาดใหญ่มากพันกว่าล้านคนจีนในประเทศจีนก็พันกว่าล้านคนจีนในไต้หวันอีกคนจีนใน เอ่อเอ่อสิงคโปร์คนจีนในอเมริกาก็เยอะแยะมู่หลานก็วีรสตรีของจีนก็กลายเป็นหนังทำเงินของวอลต์ดิสนีย์ก็เขาหากินทางภาพยนตร์นี่ครับ แต่วันนี้ คนไทย คนหนึ่ง ที่น่าชื่นชมนะครับ ลูกหลานคนไทยคนนี้ แหวกตลาด โดยเธอเป็นคนเขียนเรื่อง น่าชื่นชมมากนะครับ ผมชื่นชมกับคนไทยที่มีความสามารถที่สามารถแหวกวงล้อมเผด็จการทางความคิดออกไปได้ คุณฝนวีระสุนทร เป็นดาวรุ่งด้านงานแอนิเมเอ่อ แอนิเมชั่นแห่งปี สองพันยี่สิบ ไอ้เจ้าสัตว์ประหลาดที่เป็นพาหนะเหมือนขี่ม้าเนี่ยมันเป็นหนังจินตนาการนะ เหมือนตัวนิ่ม <laughs> วิ่งเร็ว ชื่อตุ๊กตุ๊กครับโอ้ มันใช่เลยครับ เรื่องนี้คร่าวๆ เขาก็พูดถึงอาณาจักรคูมันตรา ไม่รู้อาณาจักรไหนล่ะ แต่ว่าบรรยากาศมันใช่อาเซียนแน่ๆล่ะ ประเทศใดประเทศหนึ่งในอาเซียนโดยเฉพาะเมืองไทยแน่ๆ ต้องมีส่วน แล้วก็มีอสูร รัฐอาณาจักรนี้เป็นอาณาจักรมังกร มีอสูร เขาก็ต่อสู้กับอสูร อสูรก็มีเล่ห์กล พิเศษมีเวทมนต์สู้กันไปสู้กันมาทำให้ รัฐต่างๆในแดนมังกรนี้ มีอยู่ห้ารัฐ เกิดการแตกแยกกันไม่สามัคคีกัน จนกระทั่ง ลูกของ หัวหน้าเผ่าที่ชื่อรายา ได้เข้ามาเป็นวีรสตรีสร้างความสามัคคีกันจนกระทั่งสู้กับอสูรได้เอาเรื่องมันจบไปเท่านั้นละท่านไปดูเอง แต่ที่จะนำมาเสนอคุยกับท่านก็คือ เด็กไทยคนนี้ มีความสามารถและนี่คือความพร้อมของคนไทยที่จะก้าวไปกับโลกแล้ว แต่ประเทศนี้มันดึงให้ถอยหลังมา รูปแบบที่ผมสะท้อนให้เห็นก็คือ ที่ผมบอกกับท่านไปแล้ว ตำรวจทหารก็ต้องถอยหลังมาหมดมีชนชั้นต้องกราบบนถนน ต้องนั่งพับเพียบกลางถนน เป็นแบบอย่างให้ประชาชน อย่างนี้มันกดขี่กันไหมครับ อย่างนี้มันแบ่งชนชั้นกันมากแน่นอนครับกษัตริย์กับเราไม่เท่ากันอยู่แล้วแต่ทำไมต้องสร้างรูปแบบทุกขั้นตอนมา กีดกันความ ต่ำต้อยของประชาชนต่ำต้อยของข้าราชการ ทหารตำรวจมันทนได้ยังไงผมก็ไม่รู้ แต่ผมไม่ได้อยู่ในระเบียบวินัยพวกนี้ผมเป็นเสรีชนผมว่ามันไม่ถูกครับ แต่ผมเชื่อว่าตำรวจทหารอีกส่วนหนึ่งเขาก็ทนกันไม่ได้แต่เขาจะทำยังไงเขายังได้เงินอยู่แล้ววันนี้มันก็พยายามจะเอาเงินเนี่ยเป็นตัวล่อ ยศถาบรรดาศักดิ์เบี้ยหวัดบำนาญ คนไหนแข็งข้อกูก็ถอดยศ ยึดเบี้ยหวัด หมดไล่ออก ก็หวาดกลัวกันไปหมดซึ่งสิ่งนี้ไม่ไม่มีในรัชกาลที่แล้วครับ ดังนั้นเรื่องราวของ น้องฝนคนนี้ เป็นภาพสะท้อนที่ดีที่สุด ที่ทำให้เราเห็นว่า เรากำลัง อำนาจรัฐเผด็จการกำลังทำลายประเทศชาติ สิ่งที่คุณจับเด็ก ที่มีความคิดริเริ่มนำเสนอความคิดเห็นทางการเมืองมันได้สร้างอาณาจักรแห่งความกลัวไปถึงส่วนต่างๆหมด การ แสดงออกที่ชัดเจน กดตำรวจทหารเอาไว้เป็นเสมือนขี้ข้าเป็นเหมือนทาส ต้องเคารพกษัตริย์แบบคนที่ไม่เสมอกัน เหตุผลที่ว่า เวลาท่านเสด็จโดยรถยนต์เนี่ยทำไมห้ามยืน ท่านอาจจะแปลกใจเอ๊ะทำไมมันห้ามยืนวะ วันนี้เขาถือว่าสูงกว่าเขาไม่ได้ครับ กษัตริย์อยู่ตรงไหนใครจะยืนสูงกว่าเขาไม่ได้จำได้ไหมครับ ไปเปิดสถานีรถไฟที่บางแค ราชองครักษ์ ราชเลขาลงบันไดเลื่อนยังต้องนั่งกับพื้นที่บันไดเลื่อนครับดีไม่หนีบไข่ตาย กษัตริย์ยืนตามหลังมามันสูงกว่าต้องนั่งหมดครับ นี่คือระเบียบราชสำนักเป็นอย่างนี้หมดแล้ว แล้วราชินีก็ยิ้มก้อยก็ยิ้มทุกคนยิ้มหมดก็แสดงว่าพอใจกับสิ่งเหล่านี้ แต่ถามว่าข้าราชการ ไม่รู้สึกกันเลยเหรอ ดังนั้นวันนี้จึงสะท้อนภาพให้เห็น ผมเลยเอาภาพฉากวันนี้มาให้ท่านดูว่า ในขณะที่ตำรวจทหารไทยต้องนั่งกับพื้น ตำรวจทหารอเมริกันยืนคู่กันกับประธานาธิบดีครับไม่ต้องก้มกราบครับ ระบบอันไหนดีกว่ากันครับ ท่านชอบระบบประธานาธิบดีหรือระบบเจ้าครับท่านคิดกันเอง ภาพสะท้อนของ รายาวันนี้ จึงชี้ชัดจบลงด้วย เสรีภาพทางความคิดของเด็กไทย ที่ตกอยู่ในอาณาจักร แห่งความกลัวแหวกวงล้อมไป เขียนเรื่องเขียนการ์ตูนเสนอต่อวอลต์ดิสนีย์เขารับครับ ดังนั้นประเทศไทยยังมีอนาคตพี่น้อง แต่ระบบการเมืองมันปิดกั้นเราหมดแล้ว ถ้าเราไม่ทำลายโซ่ตัวเหล่านี้ เราก็จะตายกันทั้งหมด ตัวอย่างของคุณน้ำฝนนี้แสดงออกให้เห็นความเป็นจริงว่าเนื้อในของแก่นแท้เยาวชนคนไทยคนไทยยังเก่งๆอีกเยอะแต่มันถูกปิดกั้นหมด คนที่หนีออกไปได้นั้น เกือบจะเรียกว่าเป็นข้อยกเว้นเป็นรายคนเท่านั้น ดังนั้นวันนี้รายาใส่ชุดตะเบงมาน คอมเมนต์มอง ตำรวจที่ก้มกราบ อย่างแปลกประหลาดใจเป็นภาพสุดท้ายที่ผมจะคุยกับท่านเบาๆในหนังเรื่องนี้นะครับส่วนรายละเอียดท่านไปดูหนังเองกันแล้วกันผมอยากจะเอาหนังมาโชว์ก็ทำไม่ได้กลัวจะละเมิดลิขสิทธิ์เขาเดี๋ยวถูกแบนอีก